ด้านบนด้านบน
คลิปยัง
บนต้นไม้บนต้นไม้
ยังไม่ได้อัดเลย
อัดอยู่ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งตัดนะอย่าเพิ่งตัดนะ อย่าเพิ่งตัดนะไอ้พลอย
เปิดช่องด้วยเปิดช่องด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงลง
แป๊บนึง
ตัดต้นไม้ก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ๊ย เดี๋ยวลงไปเปิดคลิปพร้อมกัน โอ๊ย ขอตัดไม้เลยแล้วกัน เกิดมาอยู่บนต้นไม้เฉยเลย มองลงไปเห็นมึงอยู่ข้างล่าง ช่วยตัดหน่อยเด้
เปิดคลิปด้วยเปิดคลิป มันเปิด
เดี๋ยวเราเปิดพร้อมกันน่ะ ไอ้เหี้ยถ่ายมา50 นาทีแล้ว1 นาทีแล้ว พีคมากเลยคือเกิดบนต้นไม้แล้วประเด็นคือนึกว่าไอ้พลอยมันจะเกิดบนต้นไม้ไง
อ้าวลูกหมา
นึกว่าไอ้พลอยจะเกิดบนต้นไม้ไงเฮ้ยไม่มีกระดูกอ่ะ พลอย ทางนี้ไอ้ ทางนี้
อะไร มึงอะไรของมึงนักหนาเนี่ยออม
เอ้าขอโทษ ไม่ได้ใช้ skin หลักใช่ไหมเนี่ย
กินหลัก
เอ้า โทษครับเดี๋ยวนะ
บ้านเดี๋ยวหนูเข้าห้องละ
เอาเฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ได้ยินเสียงมานี่ออกมานี่ก่อน ไม่ได้ใช้ skin หลักอ่ะยังไม่ได้เปลี่ยน skin หลักอ่ะ ถือว่าเปิดแล้วก็คือเปิดแล้วพอมึงเห็น skin กูไหม
ถ่ายคลิปแล้วเหรอ
อ่ะใช่กูก็เห็น skin มึงโอเคหาย bug แล้ว เอ๊ะ ทำไมอ่ะตีทำไมอ่ะ ไม่ได้เอาผ้าคลุมออกเหรอ เอา แกะตายเหรออ๋อหมาป่า
ออมไปงัดประตูหน้าบ้านนี้
ตามมาให้ทันละกันเด้อ
ไปงัดประตูหน้าบ้าน
จ้าจ้าเออโอ้โหแมป เอา
ไปเปิดตรงไหน
กูถ่ายมาแล้วอะดิ อ่ะ ไปไหนแล้วอ่ะเออ ให้มันตายให้มันตายเราจะได้เนื้อมากิน
มีหนังไป
ไปเร็ว ใช่ไง แต่สองชิ้นไม่น่าพอนะ
ชิ้นเดียว
ชิ้นเดียวเหรอ ทำไมเมื่อกี้กูเห็นเหมือนสองชิ้นวะ อุ๊ยอุ๊ยแตงโม เอ้ย <laughs> แตงโมว่ะ ฟักทอง ฟักทอง พัมกิน เอ้า มึงก็ถ่ายดิ
ก็มึงยังไม่ได้ไปเปิดคลิปกันเลย
อ่า ก็ได้ก็ได้ เดี๋ยว โอ้ย
อยากเห็นตอนมึงเปิดคลิปอะ
ที่เดิมตรงน้ำแข็งอะ มึงเปิดเลยนะ เดี๋ยว
กูถ่ายคลิป กูจะถ่ายคลิป
เออ นั่นดิ
เดี๋ยวส่งคลิปมาเดี๋ยวกูช่วยตัด
โอเค
เอ๊ะ
ไออะไรนะ เขาเรียกว่ายังไงนะ
ไอ้เค้กตัดคลิปไอ้เค้กตัดคลิปไอ้ออมเดี๋ยวกู
มันเรียกว่าอะไรวะ ถ้าในยูทูบเบอร์เขาเรียกว่าอะไรวะ
กูบอกว่าให้พวก
ผู้ช่วยผู้ช่วย ผู้ช่วย
เขาเรียก
เอ้ยอย่าเพิ่ง
ทีมงานขยิง
มัน
ตีแกก่อนได้ไหม
เอาดิ เอาดิ หิวแหละ เออ วะ ตีกูทำไม
ใช่
ปิดอะไร เออ ก็ปิดไม่ได้อยู่แล้วไหมอะ
มึงต้องมาหัดตัดคลิปกันก่อนดิ
แค่ต้องตัดช่วงสำคัญอะ
แต่ว่าหรือกูยังไม่ได้อัปเดตวะ
อะไรอะ ทำไม
เพราะว่าโฆษณามันเข้าเยอะมาก
ไม่รู้ดิ อาจจะเป็นแค่ของเจ้าของแมปเปล่า
อะไรกูเป็นเจ้าของแม่โฆษณากูยังเข้าเลย
เอาจริงดิ อุ๊ยพลอยขอกระดูกหน่อยดิ ขอกระดูกหน่อย
เขาจะจับ
กระดูก ขอกระดูกหน่อย ขอนะ <laughs> อ่ะกระเดะกระเดะ โอเค ไม่ติด
จับดีจับดี
อ่ะ ไม่มีก็ไม่มีอ่ะ
อ้าวหมีโคโด
ไม่ได้เสียงผ้าคลุม
ไม่ใช่แกะหมี
บ้าไปแล้ว ไปเร็วเริ่มเอาชีวิตรอดเถอะ
มองนานๆคนไม่สวยก็ต้องมอง
โอ้โห รู้ไหมเนี่ย
เฮ้ย กูลืมไปเอามาคลิปอยู่
เออ ถ้าพูดอะมัน
ออมแก้
ฮะ
แก
แกเหรอ อยู่ไหนวะ รู้ไหมเนี่ย อยู่ไกลๆกันอะมันไม่ได้ยินนะ เวลาถ่ายคลิปอะวิสองตัวเนี่ย อยู่ไหน
ไปทำเตียงก่อน
ขอขนแกะหน่อยได้ไหม เดี๋ยวนะ
มึงทำเตียงของกูก่อนเดี๋ยวมึง แอบเอาของกูไป
โอ้โห แอบได้มากมั้ง เอาขนแกะกูมา เอาขนแกะมา กูขาดอีก2อันเนี่ย โอ้โห ไอ้พลอยขนแกะเข้าตัวมึง เดี๋ยวกูว่ากูได้เปิดไมค์ในนะ
โอ้ ย
อะไรนะ
คนแก่เนี่ยสิเอาบ่
เอามาแล้วนะ อ๋อ มันไม่เข้าตัวเหรอ นั่นมันเข้าตัวแล้วไง ขาดแกะอีกตัวหนึ่งอ่ะ
น่าจะหมดแล้วเนาะ
หนีเหอะ เอ้า
ว้ายล่วง
อ้าว เฮ้ย โอ้ย ขนมาทำเผือกอะไรเนี่ย มีไม้มีไม่ต่อไม่ต่อ เร็ว หิมะตก ฝนตก โอ้โห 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 พลอยหนี เอออื้อหือ ไอ้เหี้ยข้าวหมด <laughs> ไม่มีข้าว
ก็เจอแล้วออมทำไง
ทำไง
ขุดหลุมที่รออะไรล่ะ
เออดี เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย ไม่เอาของกู
อะไรเหรอ
เอาชีวิตรอดใน ใต้
ไอ้พลอยซอมบี้มาปิดดิ
ในถ้ำ
เอ๊ะ
ในเหมือง
มันยากอยู่นะ มันไม่หามันโอ้
กูอยาก
พลอยมึงมีไม้ที่ยังไม่ได้ใช้ยังอ่ะ
เออ
ว้าย เฮ้ยพลอย มึงตีกูทำไมเล่า โอ๊ย
ตายสักที
เออ อย่าตี จะตายแล้ว จะตายแล้ว
เปิดไว้หลุมเดียวนั่นแหละมาอยู่ใน
หิวข้าว หิวข้าว เออ ไอ้เหี้ยค้าง ขอข้าวหน่อย มีข้าวไหม หิวข้าว
ไอ้เหี้ยใครปิดรูหลุมวะ
ไม่รู้ แต่ที่รู้กูหิวข้าว ขอข้าวหน่อย ขออนุญาตขุดหลุมเพิ่ม มึงมีไม้ที่ยังไม่ได้คราฟไหม คิดตา
รองเท้ากูเหรอ
ไว้
ทำไม Is it on
นะทำไม
Thank you.
แล้วดาบไม้มาแล้วถอย ใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็น
ออม
มึงอยู่ไหนอะออม
ไอ้ปังอยู่ไหนอะ
ไม่รู้อะ
กูอยู่ที่เดิมเลย
ที่เดิมอยู่ตรงไหนวะ
หลุมอะ
มึงอยู่ตรงไหน
ขีบตรงมันมึงเดินมาตรงไอ้อะ teleport ได้ไหมวะเอ้ยเห็นชื่อแล้วพลอย อ่ะกดให้ เห็นชื่อกูไหม
อืม
เดินตามมาชื่ออะหันหาทั่วเอออ้าวชื่อหาย พี่เขียวรออยู่ด้วย หาอาวุธก่อนละกันถ้างั้น
ไม่เห็นชื่ออะ
ไม่เห็นชื่อได้ไงวะ
เห็นชื่อกูป่ะ
เจ๊อยู่ไหนวะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว ชื่อมันอยู่ไกลมากเลย
อยู่ไกลดิ
มีของกู
ลงมาก่อนให้ได้ลงมาให้ได้ก่อนเพราะมีขี้พี่เขียวรออยู่ ไอ้พลอยมันไม่ต้องขุดหลุมก็ได้มันมีหลุมอยู่ อุดบล็อกด้วย อ่ะ ของมึงทั้งหมดอะ
เตียง
จริงไม่มีนะ
มี
ไม่มีไม่เข้าตัวกู เอามองไม่เห็นเอามองอะไรไม่เห็นเลย ขุดหินห้ามุมก่อนอ่ะ อะไร <laughs> โอ้โห เพราะว่ากูไม่มีเตียงก็เลยไม่สามารถนอนได้
เตียงกู
ไม่มี ในตัวกูไม่มีน่ะ เนี่ยดูได้เลยเนี่ยไม่มีน่ะ
เตียงกูหายไปไหน
ไม่รู้ดิ แต่กล่องครับกู หนุ่ม ไอ้เฮียพลอยมึงเอาไม้กูไปหมดเลยอ่ะขอไม้กูคืนหน่อย
คือไงวะ
แบ่งกดค้างอ่ะมันจะเป็นการแบ่งครึ่ง Thank you. อุ้ย เกือบไอ้กูว่าอุดรู อ่ะอันนี้ดาบนี่ดาบ นี่ดาบ เออพลอยนี่เตาเผื่อมึงจะเผาอะไร เอ้ยอยู่ไหนวะนี่เตา ถอยนะ ถอย อ่ะวาง ช่างเอาเหอะมึงจะเผาอะไรไหม เออ อย่างน้อยมันก็ได้แสงสว่างหรอวะคิดในแง่ดีแล้วก็รอจนกว่ามันจะเช้า เดี๋ยวข้าวอุปกรณ์ให้ พี่แอคครับได้อันเดียวอีกโอ้โหเลิศมากกู หินไม่พอด้วยสติ๊กก็ไม่พอด้วย นี่เอ้ยโอ้โหมันพอดิ พอนี่นี่ขวาน จะตายแล้วเนี่ยเหลือหัวใจ3ดวง เออเอา เนื้อไก่ย่างเสร็จแล้วครับคุณพลอย AFK ไปแล้วเฮ้ยฮัลโหลยังอยู่ไหมเนี่ยคุณ ขอนะ หิวมากอ่ะ โอ๊ย เดี๋ยวกูว่าต้องไปหาที่อยู่เหรอ โอ้ยไม่มีมีแต่ขนแกะเนี่ย ไม่มีเนี่ยมึงดูสิ หายกูว่าหาย หาย เกือบตายแล้วมั้ง หมดเหรอ พลอยมึงเอาปลากูออกเหรอ มึงเอาปลากูออกจากไอ้เตานี่เหรอ
อะไร
โอ้เผาหมดแล้ว โอเค thank you พลอย กูลืมบอกให้มึงไปตัดไม้มาให้กูเลยอะ เออ โอ้ย เกม มองไม่เห็นที่อะไรเลย คุณบล็อกแบบ เอ้ยเอ้ย จะเช้าแล้วนี่ เอ้ย เดี๋ยวครับ pickaxe ให้มึงก่อน